ต่อไปไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
ทำไมอะพึ่งพอไอไม่รวยใช่ไหมพึ่งถึงได้บอกเลิกไออะ
ถามจริงนี่เพิ่งรู้ตัวเหรอ นี่ฉันเสียเวลากับแกมามากแล้วนะจะไปไหนก็ไปเถอะ
พึ่งไอขอโอกาสได้ไหมไอจะพยายามมากกว่านี้
เลิกยุ่งกับฉันสักที
พึ่ง
เอ้าเป็นอะไรอีกล่ะเนี่ยกลับบ้านมาก็หงุดหงิดเลยทะเลาะกับไอซ์มาอีกละสิ
หยุดพูดชื่อนี้ได้ละแม่ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ไม่มีอะไรสักอย่างเลยหนูเลิกกับมันแล้ว
อะไรของแกเนี่ยพึ่งเลิกอีกแล้วเหรอไอซ์ก็ดูเป็นคนขยันนะทำไมแกถึงเลิกกับเขาได้ล่ะ
ก็หนูอยากได้อะไรนะก็ต้องรอเงินออกอยากกินอะไรก็ต้องรอรอรอเฮ้ย ใครจะอยากไปคบด้วยอะแม่หนูไม่เอาด้วยหรอก
แกเนี่ยนะระวังเถอะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่มีใครคบหรอก
ไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกทั้งเก่งทั้งสวยแบบหนูอ่ะใครๆเขาก็อยากคบ
มั่นใจจังเลยนะแกเนี่ย
แน่นอน
ฉันไม่อยากคุยกับแกแล้ว
เชิญครับ อ้าวแม่
นี่ก็จะเที่ยงแล้วยังไม่ไปกินข้าวอีกเหรอลูกพักบ้างก็ได้นะทำแต่งานน่ะ
ผมยังไม่หิวเลยครับแม่ แล้วแม่จะมาทำไมไม่บอกผม ผมจะได้ไปรับ
จะลงไปรับทำไมล่ะแม่ขึ้นมาเองได้
แล้วแม่มาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกแม่ไปข้างนอกมาเลยแวะซื้อของมาฝากอ่ะนี่
ขอบคุณครับ แต่จริงๆอ่ะแม่ไม่ต้องลำบากก็ได้นะ ผมหากินเองได้
แม่ก็เป็นห่วงลูกกลัวจะไม่ได้กินอะไรนะสิ เออกันแม่มีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยอะ ตอนนี้เพื่อนแม่เขาก็มีหลานกันหมดแล้วนะ เมื่อไหร่กันจะหาลูกสะใภ้ให้แม่สักคนล่ะแม่อยากอุ้มหลานแล้วนะ
แต่ตอนนี้ผมอยากโฟกัสแค่เรื่องงานก่อนนะครับแม่
แต่แม่ก็แก่แล้วนะไม่อยากให้แม่อุ้มหลานก่อนตายหรอ
อย่าพูดอย่างนี้สิครับ ลูกสะใภ้อะยังไงผมก็หาให้แม่อยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอคนที่ชอบเลย
เออนี่เพื่อนแม่มีลูกสาวคนหนึ่งนะหน้าตาน่ารักมากเลยไว้แม่จะแนะนำให้นะ
แต่ว่าแม่ครับ
เอาตามนี้ละกันเดี๋ยวแม่นัดกินข้าวเลยนะ
โอ้ยเมื่อไหร่รถจะมาเนี่ยร้อนก็ร้อน
พี่ครับช่วยซื้อขนมให้ผมหน่อยได้ไหมครับ นะครับพี่ช่วยผมซื้อหน่อยนะครับ
นี่เอาไปขายที่อื่นเลยไป เนื้อตัวก็สกปรกอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ แล้วดูดิ เอาของหมดอายุมาขายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ใช่นะครับ
ใครจะไปเชื่อ ฉันกินไม่ลงหรอก
ไม่เป็นไรน้อง เดี๋ยวพี่ช่วยซื้อเอง
ขอบคุณครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก วันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับแม่
เออนี่กัน แม่จะให้ดูรูปลูกสาวเพื่อนแม่ เป็นไงน้องสวยไหม
แม่ครับ คือ
แม่นัดน้องไว้พรุ่งนี้นะลูก ลูกแต่งตัวให้หล่อๆเลยนะลูกนะ
พึ่ง พรุ่งนี้ว่างไหมลูก
ก็ว่างนะ ทำไมอ่ะแม่
แม่แน่ไปกินข้าวกับเพื่อนแม่น่ะเขาพาลูกชายไปด้วยนะ
ใครอีกอ่ะแม่ ไม่ไปอ่ะขี้เกียจ
แต่ว่าลูกเขาหล่อนะแล้วก็รวยมากด้วยเป็นถึงเจ้าของบริษัทเลยนะ
รวยจริงเหรอแม่
ก็ใช่นะสิถ้าแกได้คบคนนี้นะสบายไปทั้งชาติ
โอเค งั้นหนูไปกินข้าวกับแม่ก็ได้
แต่งตัวสวยๆนะลูก
อืม
เจ้ากันนี่แต่งตัวอะไรของลูกเนี่ย วันนี้แม่นัดลูกสาวเพื่อนไว้นะ ไปแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยไป
นี่มันก็ไม่ได้แย่นะครับแม่ ปกติผมก็แต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วด้วย
อ่ะตามใจสรุปจะไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
ไปงั้นไปเลยละกัน
เดี๋ยวแม่เข้าไปข้างในก่อนนะครับ ผมขอคุยงานแป๊บนึง
รีบตามมานะลูก
ครับแม่
ร้านนี้นะแม่ ไม่เห็นจะดูดีสมฐานะอย่างที่แม่บอกเลย ร้านแบบเนี้ยหนูมากินเองก็ได้ เขารวยจริงปะเนี่ย
เอานาแค่ร้านข้าวเองอย่าบ่นมากเลยได้ไหมไปเข้าไปได้แล้ว
ผู้หญิงแบบนี้เหรอที่แม่อยากให้เราคบด้วย
อ้าวพามานานหรือยังเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อกี้เอง
สวัสดีค่ะป้าพา
สวยกว่าในรูปเยอะเลยนะเนี่ยนั่งก่อนสิ
แล้วลูกชายเธอล่ะ
คุยงานอยู่ข้างนอกน่ะเดี๋ยวก็เข้ามาแล้วเราสั่งของกินก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยสั่งพร้อมกันทีเดียวเลย
นั่นไงมาพอดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
แม่แน่ใจนะว่าเพื่อนแม่รวยจริงๆอะ
เออนะอยู่เฉยๆเถอะ
นี่น้องพึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สั่งอาหารเลยดีกว่าเนาะน้องจ๊ะขอเมนูหน่อยจ้ะ
ค่ะ
น้องครับ ที่นี่อะไรถูกที่สุดเหรอครับ
อะไรของลูกเนี่ย
ก็บ้านเราไม่มีเงินเนี่ยครับแม่ มากินอาหารแพงๆเดี๋ยวก็ไม่มีจ่ายหรอก
นี่กัน
ผมเข้าใจนะครับว่าแม่อายเพื่อน แต่เราก็ต้องดูฐานะเราด้วยนะแม่ แต่ถ้าคุณป้าอยากเลี้ยงข้าวผมกับแม่ ผมก็ไม่ขัดนะครับ
กันลูกพูดเรื่องอะไรเนี่ยบ้านเราไม่มีเงินตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมต้องขอโทษแทนแม่ด้วยนะครับ แกคงยังทำใจไม่ได้ที่บ้านล้มละลาย
นี่มันอะไรกันอ่ะ แม่ ไหนบอกว่าเพื่อนแม่รวยนักรวยหนาไง แค่ข้าวจานไม่กี่บาทเองยังไม่มีเงินจ่ายเลย
เออ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ ถ้าจะสั่งไว้ค่อยเรียกใหม่นะ
นี่คุณป้าคะ คุณป้าคิดจะเอาลูกชายที่เหลือแต่ตัวมาหลอกขายให้บ้านหนูใช่ไหม แต่หนูคงไม่คิดใฝ่ต่ำที่จะไปคบด้วยหรอก ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ผิดหวังอะ ไปเถอะแม่กลับบ้าน เสียเวลามาก
เห็นไหมล่ะครับแม่ ว่าลูกสาวเพื่อนของแม่เขาตีค่าคนที่เงิน ถ้าใครไม่มีเงินเขาก็จะดูถูกแบบที่ทำกับเรานี่แหละแม่
นี่แกพูดบ้าอะไรเนี่ย
น้องฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะสอนลูกให้เป็นคนแบบนี้
เออคือฉัน
จริงๆบ้านผมไม่ได้ล้มละลายหรอกครับ แต่ผมแค่อยากรู้ว่าคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าคนที่เงินจริงๆหรือเปล่า
พี่กันคะ คุณป้าคะ หนูขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ
ขอบคุณมากนะลูกที่ทำให้แม่ได้เห็นนิสัยที่แท้จริงของผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นยังไง อ๋อแล้วก็ต้องขอโทษเธอสองคนด้วยนะที่ทำให้ผิดหวัง
แม่ครับ ผมว่าเราเสียเวลามามากพอแล้ว เรากลับมาเถอะครับ
เป็นไงล่ะแก ฉันบอกแล้วใช่ไหมให้เลิกนิสัยแบบนี้ จากที่จะได้สบายกลายเป็นอดต่อเลย
โอ้ยแม่ ใครมันจะไปรู้ล่ะ โอ้ย